ซื้อซ้ำไม่นับขวดจ้ะทุกคนทำความสะอาดผิวหน้าได้ดีที่สุด อ่อนโยนที่สุด มงต้องลงนะ แนะนำนะคะสำหรับคนหน้ามันเป็นสิว ดีจริงจ้ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to twotwoo Channel อีกแล้วนะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ เข้าสู่ช่วงรีวิวไปเรื่อยจ้า Come back แล้วนะคะกับช่วงรีวิวไปเรื่อยนะคะ เพราะว่าสะสมไอเทมไว้เยอะมากๆนะคะ ที่จะเอามารีวิวกับทุกคนนะคะ และวันนี้นะคะคอนเซปต์ของพวกเราก็คือ ซื้อซ้ำไม่นับขวดจ้ะทุกคน เพราะว่าทูจะเอาไอเทมที่ทูซื้อซ้ำคือใช้หมดแล้วก็ซื้ออีก ใช้หมดแล้วก็ซื้ออีก มาป้ายยาทุกคนกันนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูไอเทมที่ทูซื้อซ้ำกันนะคะ อยากบอกกับทุกคนว่าสภาพผิวของทูนะคะ ถ้าใครติดตามกันมาเรื่อยๆเนาะทูอาจจะเป็นคนที่มีสภาพผิวที่เป็นผิวผสมผิวมันเนาะแล้วก็แพ้ง่ายเป็นสิวอุดตันบ่อยมากๆเลยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็คือ maintain ให้มันแบบดีขึ้นแล้วนะ แต่ว่าก็ยังจะมีแบบช่วงใต้คางอยู่บ้างนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคนที่มีปัญหาสิวอุดตันกวนใจอยู่นะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้เพราะว่า คลิปนี้จะมีไอเทมสำหรับคนเป็นสิวอะเยอะเลยนะจ๊ะ แล้วก็ไล่เรียงตั้งแต่ cleanser ครีมทาผิวก็ไปเริ่มกันเลยนะคะสำหรับไอเทมแรกเนาะอยากเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการทำความสะอาดผิวหน้าเลยนะคะ และไอเทมที่ทูรู้สึกว่าทำความสะอาดผิวหน้าได้ดีที่สุด อ่อนโยนที่สุด มงต้องลงนะ ก็คือน้องคนนี้ค่ะ Bioderma นะจ๊ะทะเดอ อ่ะเนี่ยมันแบบไม่นับขวดจริงๆนะเนี่ยทูใช้แบบเยอะมากอ่ะมันดีขนาดไหนถามใจดูมันหมดไปหลายขวดมากอันนี้ก็คือพยายามจะเก็บมาให้ทุกคนดูนะคะว่าทูใช้แบบจริงๆนะคะ ก็จะเป็นตัวสีแดงตัวนี้นะคะเขาจะมีหลายสูตรเหมือนกันนะ แต่ทูรู้สึกว่าสูตรเนี้ยดีสำหรับทูที่สุดใช้แล้วก็ไม่ค่อยเป็นผดไม่ค่อยรู้สึกระคายเคืองอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าข้อเสียของน้องเขาอาจจะไม่เหมาะกับคนที่แต่งหน้าหนักๆนะคะ น้องเขาจะไม่สามารถลบพวกมาสคาร่าที่มันติดทนอย่างแบบเฮโรอีนอย่างเงี้ยจะล้างไม่ได้เลยนะอันเนี้ยก็ถ้าสมมุติว่าใช้เนี้ยอาจจะต้องซื้อรีมูเวอร์สำหรับตาเพิ่มนะคะ แต่สำหรับคนเป็นสิวเนี้ยดีจริงอ่อนโยนมากๆนะคะ แนะนำแล้วก็ใครไปฮ่องกงแนะนำให้ซื้อนะ เพราะว่าน้องคนนี้ที่ฮ่องกงคือถูกมากถูกก็ซื้อกลับมา 2-3 ขวดนะคะ นี่ สำหรับไอเทมทำความสะอาดของทูนะคะ ก็คือมีหนึ่งเดียวในใจเลยคือน้องคนนี้ซื้อซ้ำไม่นับขวดนะจ๊ะสำหรับไอเทมถัดไปนะคะ จะเป็นพวกหมวดหมู่ โฟมล้างหน้านะคะโฟมล้างหน้าค่ะทูจะแบ่งเป็น2พวก ด้วยความที่บางทีทูใช้ พวกยารักษาสิวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ มันก็จะมีช่วงที่เราอ่ะเป็นจังหวะแบบหน้าแห้งเงี้ย เพราะฉะนั้นแล้วไอเทมสำหรับล้างหน้าค่ะ ทูจะมีด้วยกัน 2 ตัวด้วยกันนะคะ ใช้สลับกัน based on ผิวหน้านะตอนนั้นนะคะ ถ้าช่วงไหนหน้าทูแห้งนะคะ ทูก็จะใช้เป็นน้องคนนี้ค่ะ Cetaphil จ้า เป็น Gentle Skin Cleanser นะคะ น้องคนนี้ก็คือแบบเนื้อดีอ่อนโยนที่สุดนะคะ เนื้อเขาอ่ะมันจะเป็นเนื้อแบบคล้ายๆน้ำนมแล้วก็ไม่ค่อยมีฟองนะ เหมือนพอล้างไปมันจะให้ความรู้สึกเหมือนว่าล้างไม่สะอาดแต่มันสะอาดนะคะ ใช้แล้วก็ไม่ได้อุดตันอะไรอันนี้ก็คือซื้อซ้ำเหมือนกันนะจ๊ะ น้องคนนี้นี่นะจ๊ะ Cetaphil ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นหมวดหมู่โฟมล้างหน้าเหมือนกันนะคะ น้องคนนี้จะทัวจะเอาไว้ใช้สำหรับตอนที่ทัวหน้ามัน เช่นช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงหน้าร้อนเนาะ มันก็จะมีความมันอุดตันอะไรใด ๆนะคะ ทูก็จะจัดไปกับ Acne Age นะคะ เป็น Liquid Cleanser นะคะ ตัวที่ทูใช้จะเป็นตัวสีแดงแบบนี้ โอ้แล้วทัวก็ไม่ชอบใช้อันใหญ่ๆด้วย เพราะรู้สึกว่าทูเดินทางบ่อยใช่ไหม แล้วก็เลยชอบใช้เป็นแบบอันเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ทัวไม่มีขวดที่มันหมดแล้ว เพราะว่าเพิ่งใช้หมดไปตอนไปเที่ยวนะคะ ก็ทิ้งไว้ที่นู่นเลย แต่ว่าอันเนี้ยก็ซื้อตุนไว้นะคะ อันนี้ก็คือนับขวดไม่ได้เหมือนกัน ใครที่หน้ามันมากๆ อันเนี้ยต้อง love นะ คือแบบล้างแล้วคือแบบผิวหน้าแบบสะอาดเลยอะ่ะ จะคนละ feeling กับตัว Cetaphil เมื่อกี้เลยนะ อันนี้แนะนำนะคะสำหรับคนหน้ามันเป็นสิว ดีจริงจ้ะ นี่จ้าสำหรับหมวดหมู่ถัดไปนะคะ จะเป็นในหมวดหมู่ของสกินแคร์กันบ้างนะคะ เรื่องของสกินแคร์นะคะ ตอนนี้ทัวไม่ได้ใช้เยอะเท่าไหร่เลยนะคะ เพราะรู้สึกว่าใช้เยอะไป มันก็มีความไม่พอดีเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องเลือกอะไรที่มันพอดีกับตัวเองนะคะ ในหมวดหมู่ของเซรั่มตอนนี้ที่ทุกโคของโคตรอินมากๆเลยนะคะ กับตัวนี้จ้ะ น้องเฟชค่ะ นี่ อันนี้นะคะจะเป็นวิตามิน Nectar Gold Juice นะคะ Antioxidant Face Serum นะจ๊ะทุกคนนี่ เนื้อน้องเขาก็จะเป็นแบบ สีเหลืองๆนี่ เนี่ย แต่ถั่วเข้าใจว่ามันน่าจะแอบมีน้ำหอมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เพราะว่าถั่วไม่ได้ดูส่วนผสม แต่คือ ไปดูรีวิวมาค่ะ แล้วเขาบอกว่าเฮ้ยมันใช้ดี ถ้าเกิดว่าใครสามารถใช้ได้อะมันจะทำให้สีผิวเราอะสม่ำเสมอนะคะ ตัวเนี้ยที่ทูใช้อะแล้วก็รู้สึกว่ามันดีจริงๆ คือแต่ก่อนนะทูจะเป็นคนที่แบบสีผิวไม่สม่ำเสมอตรงเนี้ยโอ้แล้วมันก็ช่วยได้จริงๆนะคะ เนื้อมันก็บางเบา ไม่อุดตัน แล้วทูก็ไม่ได้แพ้นะคะ แต่ว่า สำหรับใครที่แพ้น้ำหอมมาตัวนี้อาจจะต้องค่อยๆใช้นะ เพราะทูรู้สึกว่าน้องเขามีความกลิ่นหอมอะหอมสบายเลยนะ คือถ้าใครใช้ได้อะต้องรักน้องคนนี้มากๆ อันนี้คืออวยยศเลย เต็ม10ไม่หักจริงๆนะ มันดีมากๆจริงแล้วคือแบบเนี่ยทูก็ซื้อ ซื้อไว้แบบเวลาทูไปต่างประเทศอะ ทูก็จะไปซื้อใน King Power ไว้เพราะว่าน้องเขาจะราคาถูกกว่า ข้างนอกนะคะนี่คือว่ามันจะขวดหนึ่งลดแล้วเหลือประมาณ900กว่าบาทถ้าข้างนอกมันจะขวดประมาณ 1,300 บาทนั่นเองนะคะโอ้ถ้าเกิดว่าใครสีผิวไม่สม่ำเสมอนะ อันเนี้ยต้องตำจริงๆอ๋อแล้วตัวเนี้ยถั่วใช้ทั้งเช้าทั้งเย็นเลยนะคะมันก็จะหมดไวนิดนึงเนาะเพราะว่าขวดนึงน้องเขาแค่ 15 ml เองอะโอ้ก็ซื้อตุนไว้เยอะมากๆเลยนะคะสำหรับตัวถัดไปนะคะจะเป็นไอเทมสำหรับคนที่เป็นสิวนะอันเนี้ยทูว่าคนที่เป็นสิวส่วนใหญ่น่าจะรู้จักน้องเขาแล้วถั่วก็เคยรีวิวน้องเขาแบบแทบทุกครั้งเลยไม่ว่าจะเป็นพวก night routine อะไรอย่างเงี้ยนะคะกับตัวเอพคาดูโอพาสค่ะนี่ตัวนี้เลยนะจ๊ะ น้องคนนี้นะคะก็เป็นแบรนด์ La Roche-Posay นั่นเองนะคะเป็น มอยเจอไรเซอร์ที่มีเนื้อบางเบามากสำหรับใครที่มีปัญหาผิวหน้ามันแล้วก็อุดตันง่ายอ่ะแนะนำให้ใช้น้องคนนี้นะคะใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นนะคะราคาย่อมเยาแล้วก็หาซื้อได้ง่ายมากๆเลยนะคะในวัตสันอะไรอย่างเงี้ยในบูธก็มีนะคะโอทูชอบอันเนี้ยสบายผิว love เลยนะคะไม่ก่อให้เกิดสิวอุดตันเพิ่มขึ้นนะคะอันนี้คือตามที่แบรนด์เขาเคลมเลยนะอันนี้สำหรับตัวถัดไปนะคะพอจบจากการทา2ตัวนี้เนี่ยทูก็จะทากันแดดเลยซึ่งช่วงเนี้ยกันแดดที่ love มากๆเลยอ่ะคือเหมือนช่วงเนี้ยต้องการอะไรที่มันแบบบางเบาที่สุดอ่ะแล้วช่วงปีหลังๆมาที่ทูใช้แล้วชอบมากจริงๆอะค่ะจะเป็นตัวอเนซ่าค่ะทุกคนน้องคนนี้นะคะเข้าใจว่าน้องน่าจะเป็นครีมกันแดดในตำนานเลยนะคะเขาจะเป็น sunscreen ที่เป็นเนื้อน้ำนมเนาะใครๆก็ชอบน้องเขาอะเนี่ยเขาจะมีเสียง นี่แบบเนี้ยเวลากดใช้ก็เขย่านะคะ SPF 50 นะจ๊ะ PA บวกบวกบวกเนาะก็เป็นกันแดดที่เราว่าหลายๆคนนะเลือกใช้เลยแล้วก็ขอเป็นอีกเสียงหนึ่งที่ยืนยันว่าน้องเขากันแดดได้ดีเลยนะคะแล้วก็ไม่ทำให้หน้ามันนะแล้วเนื้อก็บางเบาไม่อุดตันนะคะเราก็เลยชอบน้องเขานะคะนี่ สำหรับใครที่ยังไม่รู้จะลองกันแดดตัวไหนนะคะก็ลองน้องเขาก่อนได้น้องเขามีหลายขนาดอันนี้ทูซื้อเป็นขนาดใหญ่มาเพราะรู้สึกว่าอินกับน้องเขาแล้วนะคะก่อนหน้านี้ทูก็จะลองอะไรเล็กๆก่อนถ้าเกิดว่าเราชอบเราค่อยไปตบอันใหญ่มานะจ๊ะทุกคน ถัดไปนะคะจะเป็นในหมวดหมู่ของลิปมันนั่นเองนะคะลิปมันตัวนี้จะบอกว่าใช้แล้วรู้สึกว่าปากมันชมพูขึ้นนิดนึงอ่ะคือถั่วเป็นคนปากค้ำใช่ป่ะแล้วการที่มีปัญหาปากค้ำมันจะรักษายากมากๆเลยนะคะถ้าแบบไม่ไปฝังสีปากหรือทำพิโคเลเซอร์ให้มันดีขึ้นนะมันก็จะค่อนข้างยากนิดนึงแต่ทูรู้สึกว่าตัวนี้ใช้แล้วรู้สึกว่าปากสุขภาพดีแล้วก็ซื้อซ้ำมาหลายอันแล้วเหมือนกันนะคะสำหรับ Maxi Lip จ้าทุกคนนี่ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้มีขายในวัตสันนะทุกคน น้องอ่ะเขาเป็นของเมนโทลทัมนะคะ นี่เขาจะเป็นแบบอย่างเงี้ย นี่ เห็นปะข้างในเขาจะมีแบบเนื้อสีชมพูข้างในเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นสีขาวข้างนอกเนาะ ใช้แล้วรู้สึกว่าปากชุ่มชื้นนะคะ ทาได้ตลอดทั้งวันเลย แล้วถั่วพอใช้อันเนี้ยไปนานๆแล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องปากลอกอะไรเงี้ยโอ้ก็ชอบนะคะสำหรับน้องตัวนี้ นี่นะจ๊ะ Maxi Lip จากเมนโทลทัมจ้า ค่ะ และไอเทมสุดท้ายของวันนี้นะคะ ที่จะเอามาป้ายยาทุกคนนะคะ จะอยู่ในหมวดหมู่ของครีมทาตัวจ้า สำหรับครีมทาตัวที่ซื้อซ้ำไม่นับขวดนะคะของทูนะคะ จะเป็นวัสลีนค่ะ วัสลีนตัวนี้นะคะจะเป็นHealthy Bright Gluta Hya Serum นะคะทูจะใช้เป็นสูตรที่เป็น Overnight Radiant Repair นะจ๊ะ นี่ตัวนี้นี่ อันนี้ก็คือซื้อตุนไว้นะคะ ส่วนอันนี้ก็คือจะหมดแล้วเบามากนะคะ ตัวนี้ก็หาซื้อได้ง่ายเหมือนกันในวัตสันนะคะ เขาจะมีหลายสูตรเนาะ ตัวนี้จะมีขวดสีทอง สีชมพู สีน้ำเงินเนาะ ซึ่งถั่วรู้สึกว่าทูชอบใช้อันนี้นะ แล้วก็รู้สึกว่าชุ่มชื้นมากๆเลยค่ะ ไม่ทำให้ผิวแห้งกร้านนะจ๊ะ สบาย อ๋อ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเนื้อน้องเขาอะมันด้วยความที่มันเป็นโลชั่นที่เป็นเซรั่มใช่ปะ มันก็จะไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ก็เหมาะมากๆเลยนะจ๊ะ สำหรับไอเทมที่ทูซื้อซ้ำนะคะ ก็จะมีประมาณนี้เนาะ นอกนั้นพวกครีมกันแดดทาตัวทูก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเลย ใครรีวิวอะไรก็ลองใช้ดู ทูรู้สึกว่าโลชั่นกันแดดอะมันใช้ของอะไรก็ได้เนาะที่เป็นทาตัวขอให้มี SPF ที่มีคุณภาพที่สามารถกันแดดได้ก็เพียงพอนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะทูหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรหรืออยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มนะคะ ก็สามารถรีบคอมเมนต์คุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้ทูด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้ามีไอเทมอะไรดีๆมาป้ายยาอีกก็จะกลับมาอีกนะจ๊ะ บ๊ายบาย